สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกที่ใช่ไหมว่าแบบพวกเรามานั่งทำไมกันตรงนี้
คือวันนี้นะบอกเลยนะครับว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจนจะเป็นลม
ทำไมครับ
เพราะว่าวันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาประกวดร้องเพลงกันนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะพี่ฟรีม
จัดไป ใช่แล้วครับ
ก็วันนี้นะคะเราก็มีคู่แข่งของเรามากมายนะคะก็เป็นเพื่อนเหล่าเพื่อนของเรานั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ครับที่เราจะมาประกวดร้องเพลงในวันนี้นะครับ
เฮ้ยแต่ว่าดีนะฟิล์มเราจะได้ดูคนอื่นร้องไงเพราะเราเป็นสองคนสุดท้ายไง
อืมมาได้เวลาที่ฉันจะร้องเพลงแล้วสวัสดีครับท่านกรรมการทุกท่านครับ
อ้าว อ้าวโอ้โห นี่พ่อหนุ่มร้อหนุ่มคนนี้จะมาร้องเพลงอะไรจ๊ะเนี่ย
วันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลงช้างครับ
น่ะถ้าพร้อมเราเริ่มเลยจ้า
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่า
โอ้ยหยุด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 โอ้โอ
โอ้ยผ่านเข้ารอบไหมครับแบบนี้
้ อืมพวกเราว่าไงดี แต่ฉันว่าเสียงเขาก็เพราะดีนะแต่มันดูแสบแก้วหูยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยฉันคิดว่านะมันกินใจฉันมากเลย มันเพราะอยู่นะสำหรับฉันน่ะ
เอืมงั้นฉันขอไม่ให้แล้วกัน
ฉันให้ละกัน
งั้นฉันก็ให้อีกคนนึงแล้วกันฉันไม่ให้แล้วกัน ฉันก็ไม่ให้แล้วกัน
แสดงว่าฉันตกรอบนะสิ
เออ้
เฮ ตกรอบอ่ะเสียใจอ่ะ
งั้นคุณก็เชิญกลับบ้านได้เลยนะครับ
ไปแล้วโป้งโป้งโป้งทุกคนเลยไป
นั่งดูได้นั่งดูได้อ่ะนั่งดูกันนะ
คนต่อไปแล้วโฟกัส
ฉันขอก่อนได้ไหมนะฉันตื่นเต้น
เอาเลย
พินัคคิโอมาเนี่ยไอ้สโนว์แมน
เฮ้ย บุลี่อ่ะ ไป
ไอ้ต้องเราต้องถือพอไปด้วยไม้กระทา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเธอจะร้องเพลงอะไร
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงดีใจที่ได้รักเธอค่ะ
โอ้เพลงนี้ของ Focus and Film Family กุ้งนี่
ได้ค่ะหนูร้องเลยนะคะ
เอาเลย
อยากบอกเธอว่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย
อยากบอกว่าคิด
เฮ้ย เฮ้ยโอ้เอาเสียงเป็นไรอะเสียงเป็นไรอะ โอ้ โอ้ย เสียงเป็นไรเนี่ยปวดแก้วหูจะไม่ผ่านจะไม่ผ่าน
เออ เออ
ก็ไม่ให้ผ่านนะ
เอ้ย เดี๋ยวนะคะก็คือหนูเอ่อก็เสียงหนูมันแบบ
โอ้ยปวดแก้วหูฉันไม่ให้ผ่านแล้วหนึ่งฉันก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกัน
ฉันว่าฉันไม่ให้แล้วกัน ฉันว่าฉันก็ไม่ให้ ฉันว่าฉันก็ไม่ให้เหมือนกัน
โอ้ยกรรมการทั้งห้าคนนะครับไม่มีใครให้เลยนะครับตอนนี้
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
จริงจริง นั่งดูไป
เรานั่งด้วยได้ไหมนาย
ได้เลย งั้นต่ออันลืมเสียงไปแล้วงั้นต่อไปตาฉันละกันนะสวัสดีครับคุณกรรมการทั้งห้าท่าน
สวัสดีจ้าวันนี้หนูจะมาร้องเพลงอะไรจ้ะพ่อหนุ่ม
วันนี้ผมจะมาร้องเพลงท่าทองซู
ท่าทอง
โอเคครับร้องเลยครับ
โยนี่เสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับพี่เหล็กอัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดที่ตั้งใจฟังนะกว่าจะวิ่งที่ผมก็กิ้งมาก่อนในเวลาที่ผมก็วิ่งมาบอกในเวลาที่เราจะกิ้งมาบอกแล้วก็เลยที่เราจะกิ้งมาบอกและนี่คือท่าทองซูเอาใจแล้วจ้องมองซูอาจจะว้าวว้าววูอาจจะเจ้าเจ้าวูเฮ้ย
โอ้ หยุ ดอ่ะหยุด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 
โอ้โอ้อะไรผมร้องไม่จบเลยนะครับ ผมนี่เป็นแรปเปอร์
โอ้ยอะไรเนี่ยเด็กคนนี้ช่างน่ารำคาญจริงๆเลย
อุ้ย กรรมการ โอ้ยทำไมว่าผมน่ารำคาญนะ
ฉันไม่ให้ผ่านร้องเสียงดังเกินไปไม่มีน้ำเสียงเลย
เพลงพี่ยังโอมเลยนะ
ฉันก็ไม่ให้ฉันก็ไม่ให้ฉันก็ไม่ให้
โอ้เสียใจอ่ะคนเมื่อกี้ยังผ่านหนึ่งเลยนะไปแล้วก็ได้
หนึ่ง
นั่งด้วยนะพวกเธออ๋อพวกเธอก็ไม่ชนะกันเสียใจมากกว่าเดิมอีก
งั้นฉันขอไปหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้าหนูน้อย โกรธโกรธจากคนเมื่อกี้อ่ะโอเคอารมณ์ดีแล้ว
วันนี้หนูจะมาร้องเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรเราอะ ฉันไม่ให้ผ่าน
ถ้าเธอไม่กล้ารัก
อ๋อยังยังนะยังยังทุกคน
เอานะคะ
โอเค โอ้ยคนนี้ร้องปวดหูมาก
เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไหร่ส่งมือมาให้ฉัน
โอ้ หยุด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 โอ้
ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร
ย โอ้ยอย่ามาใกล้ฉันปวดห
ไม่อยากูเป็นพี่น้อง
พี่ทองเหรอ
อยากเป็นเจ้าของเจ้าหัวใจ
โอ้ยพอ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 แล้ว
อ้าวแค่อยากจะบอกว่ารักแค่บอกว่ารักในใครก็พูดแต่เราเหลือไม่หันนะคะ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
โอ้ยฉันไม่ให้ผ่าน
เสียงก็มีความนุ่มนวลดีนะผ่าน
ฉันก็ให้ผ่านเหมือนกันนะเพราะว่าฉันนี่ชอบในความที่แบบเสียงแหลมเข้ากระแทกหูฉันมากเลยฉันให้ผ่าน
ฉันก็ผ่าน
ฉันว่าฉันไม่ให้ผ่านนะคนเนี้ยผ่านกี่คนเนี่ย
ผ่านสามคนเลยเหรอเนี่ย
ผ่านแล้วเนี่ย
คนที่ผ่านไปนั่งรอตรงข้างล่างเลยแล้วนี่คือคนจุดคนที่ผ่านผ่านสี่คนนะ
โอ้ยผ่านสี่คนเองเหรอ
อุ้ยเธอผ่านได้ไงอ่ะ
โอเคอ่ะสวัสดีครับคุณกรรมการ
โอ้โห ผู้ชายคนนี้เสียงนวล เสียงน้ำดูมีนวลดีนะเนี่ย
ครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับ
จะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
วันนี้เหรอครับผมจะมาร้องเพลงที่แบบว่าผมฝึกมาตั้งแต่เด็กผมเรียกได้ว่าผมเนี่ย ร้องเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กเลยครับ
เพลงละ
จนโตวันนี้ก็ยังร้องอยู่เลยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าครับว่าผมตั้งใจเลือกเพลงนี้มามากๆเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมตั้งใจที่สุดแล้วเพลงนั้นก็คือต้องเล่าก่อนนะว่าตอนเพลงนี้ออกอ่ะผมฟังเป็นคนแรกๆเลยพร้อมหรือยังครับกรรมการ
เพลงอะไรครับ เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงที่ผมจะร้องวันนี้คือบอกตรงๆนะว่าผมตั้งใจจริงๆที่จะมาร้องในวันนี้
โอ้ยเอาดีๆ
ผมจะมาร้องเพลงทรงอย่างแบดครับ
<laughs> ขวัญใจเด็กๆเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่เพราะผมก็เป็นคนที่
อ่ะ หนึ่งสองสามไป
เด็กชื่นชอบให้ผมพูดก่อนไหมอ้าว เออแอบไปกดไลค์ใน story เธอจังดูดีและแบบ baby girl อยากรู้เธอชอบคนแบบไหนพอคลองใจเธอเนี่ยไหมอ่ะคนเนี้ยมันตรงไทยอ่ะไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอคนนี้มันงงไงงงใจไม่สู้เธอรวบรวมความกล้าและเข้าไปคุยอย่าง friendly นะบอกไว้ก่อนนะแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนตรงเนี้ยตรงยัง bad sad ยังบ่อยเฮ้ยเธอไหมอินผู้ชายบอยตรง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักจึงคงต้องปล่อยเธอว่าโน บอย
หยุดโอ้โห
ผมยังร้องไม่จบเลยนะครับเนี่ยกรรมการ
ฉันว่านะเสียงดังขนาดเนี้ยจะว่าไปร้องเพลงที่ไหนก็ไม่รอดหรอก
เจ็บคอนะ ทำไมจะไม่รอดล่ะครับอาจารย์
ฉันก็ว่างั้นแหละฉันก็ว่างั้นแหละ
โอ้อาจารย์อาจารย์ไม่เข้าใจอาจารย์เฮ้ยจะต่ออาจารย์อาจารย์ใจเย็นไม่ให้ผ่านเหมือนกัน
งั้นไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ไม่ให้ผ่านเหมือนกันโหอาจารย์ตกรอบแล้วอ่ะ ตกรอบมาโฟกัสพี่ไม่ได้เข้ารอบอ่ะ
สู้ๆนะพี่ฟิล์ม
มันนั่งตรงนี้ได้ไงอะ
เฮ้ยเหลือที่นั่งสุดท้ายแล้วเราต้องเอามายังยังยังอยาก
ผ่านเลยเข้าไปนั่งได้เลยเอา เอาจะมาร้องเพลงอะไรวันนี้เราอะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเป็นพี่น้องกับคนเมื่อกี้ไหมนี่อย่าเอาตามคนเมื่อกี้นะ
อ๋อไม่เอาค่ะหนูหนูร้องเพราะกว่าเขา
น้องดีกว่าคนเมื่อกี้
ค่ะ
ไป
ขอให้เชื่อใจจะไม่มีใครนอกจากเธอจะรักแค่เพียงเธอเธอคนเดียวตลอดไป
เฮ้ย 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 วะ
แอบรักคืองานลองแต่แอบชอบคืองานใหญ่แอบชอบไปแล้วไงทั้งหัวใจมีแค่เธอ
ประ จะ จะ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  จริงจับจริงจับจริงจับ จริงจับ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 
ขอให้เชื่อใจจะไม่มีใครนอกจากเธอจะรักแค่เพียงเธอเธอคนเดียวตลอดไปแอบรักคืองานลองแต่แอบชอบคืองานใหญ่ก็ชอบไปแล้วไงทั้งหัวใจมีแค่เธอ
ถูกนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยร้องดีน้ำเสียงดีนะเราเนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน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 
นี่ นี่ห้าคนเลยค่ะเนี่ย
อุ้ยคนแรกเลยปะเนี่ยไม่ใช่มีคนก่อนหน้านี้นะแต่ไม่น่าเชื่อโอ้ย สี่คนนี้คือที่หนึ่งหมดเลย
นี่หนึ่งเฮ้
ปรบมือให้กับที่หนึ่งของเราทั้งสี่คนนะครับทุกคน แบ่งกันได้นะที่หนึ่งอ่ะ
อะไรพี่ฟิล์มเดี๋ยวโฟกัสเอาเงินมาแบ่งไง
ขอบใจมากนะพวกกันเสียใจมากเลยอ่ะ
โอเคงั้นทุกคนก็เชิญกลับบ้านได้เลยนะจ๊ะวันนี้ทุกคนทำหน้าที่ดีมากคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะถือว่าร้องเพลงพอแล้ว
โอ้ โห
นะคะไปค่ะกลับบ้าน
โอ้ยเป็นแข่งมันเศร้ามากเลยฉันไม่ผ่านแต่ฉันผ่านบางคนก็ผ่านนะฉันก็ดีใจแต่ฉันเสียใจ
โอเคงั้นเรากลับกันในกันพี่ฟิล์ม
โอ้
เอาล่ะค่ะก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการร้องเพลง
เจ็บคออ่ะ
ประกวดร้องเพลงในวันนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เจ็บคอ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เออกดไลค์เยอะๆนะ สวัสดีครับเสียใจไม่ได้ที่หนึ่งร้องอย่างพอ
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองอยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไรส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใครไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ โอ้